โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับ ท่านอยู่ในรายการ jhomjun J จุ J กันอีกเช่นเคยนะครับ รอบนี้นะครับผมก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมา อ๋อ รู้แล้วครับ จะมา ก็จะมาบอกนะครับว่า channel ของผมต่างๆนะครับว่า มัน เออมันดูสภาพไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ครับ ก็ขอบอกว่า ฝากกด sub หน่อยครับ ถ้าเกิดถึงประมาณห้าร้อย sub นะครับ ผมก็จะแบบ ทำคลิปเกมนะครับ เป็นเกม จี ที เอ ครับ ก็นะครับเราเล่น ไม่มีหรอก ก็จะทำคลิปเกม Minecraft ของ ไอ ดี แท้นะครับ แล้วก็จะทำ Unturned Team Fortress พี บี FIFA แล้วก็ Lost Saga แล้วก็ Garry's Mod นะครับ อันเนี้ยเกมพวกเนี้ยผมมีจริงครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ